สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามารีวิวเครื่องปริ้นจิ๋วนะคะ นี่ค่ะ เครื่องปริ้นจิ๋วของเรา เราสั่งมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เขาจะมีกล่องมาให้ แล้วก็จะมีตัวเครื่องมานะคะ ในกล่องเขาก็จะมีคู่มือการใช้นะคะ นี่หนึ่งเล่ม อยู่ในนี้ให้ นี่นะคะ อันนี้คือคู่มือการใช้ค่ะ แล้วก็จะเป็นนี่ค่ะ สายชาร์จนะคะ เครื่องปริ้นจิ๋วของเรานะคะ สายชาร์จ แล้วก็เขาจะมีกระดาษม้วนแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ หกม้วนนะคะ อันนี้คือเขาแถมมาให้หกม้วน ในราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะ อันนี้รวมค่าส่งรวมค่าอะไรแล้วนะคะ นี่ เราก็จะมาดูการใช้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะมาลิงก์ใส่กับโทรศัพท์ของเรานะคะ เปิดเครื่องนะคะ การเปิดเครื่อง เรากดแช่ไว้เลยค่ะ ให้สีเขียวขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้คือการเปิดเครื่องค่ะ แล้วเขาจะมีบาร์โค้ดในการ เขาเรียกว่าอะไร คือสแกนนะคะ บาร์โค้ดสแกนเพื่อที่จะไปสอบถามหรือมีข้อสงสัยอะไรนะคะ เรากดตรงนี้เลยค่ะ ตัวเครื่องสองทีค่ะ หนึ่ง สอง เอากดหนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีแบบบาร์โค้ดตัวนี้นะคะ ถ้าเรามีข้อสงสัยเราก็สแกนเครื่องไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ พอเราสแกนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะมาลิงก์กับโทรศัพท์ของเรานะคะ โดยการเปิดเครื่องนะคะ เปิดเครื่องไว้นะคะ และทีนี้ก็จะเป็นประมาณว่า อันนี้ลิงก์เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปโหลดแอปตัวนี้มานะคะ นี่เลยค่ะ แอปตัวนี้นะคะ อันนี้คือโหลดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไป การเชื่อมต่อก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราจะเชื่อมต่อโดยอัตโนมัตินะคะ เราก็กดนี่เลยค่ะ ในการจับคู่นะคะ จับคู่เพราะว่าเราลิงก์เรียบร้อยแล้ว การเชื่อมต่อสำเร็จนะคะ สำเร็จแล้ว แล้วเราก็จะมาทำการสแกนข้อมูลต่างๆ หรือว่าใส่แบบข้อมูลนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ขายออนไลน์นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องปริ้นจิ๋วแต่ทำงานไม่จิ๋วนะคะ เราจะมีคือแบบหลายอย่างนะคะ แล้วแต่เราจะทำปรับขนาดแนวตั้งแนวนอนได้หมดเลยนะคะ นี่ ปรับขนาดตัวอักษร เริ่มต้นตัวอักษร เพิ่มเติมตัวอักษรนะคะ เราทำได้หมดเลย เราลองดูซิว่าเราบันทึกอะไรไว้บ้าง นี่อย่างเช่นแบบนี้นะคะ เราลองปริ้นเลยค่ะ เราก็สั่งปริ้นนะคะ นี่เราก็จะไม่ให้เห็น เราก็จะไม่ให้เห็นแบบไอ้นี่เยอะนะคะ ประมาณแบบนี้นะ อย่างนี้เลย แล้วเวลาเราสั่งปริ้นหรือว่าเราจะมาแก้ไขอะไรข้อความแบบนี้ เราก็ทำได้สามารถพิมพ์เข้าไปเลยนะคะ พิมพ์ พิมพ์อะไรก็ได้นะคะ อย่างเช่น อันนี้เราจะมาพิมพ์การขอบคุณลูกค้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่สำหรับคนขายของนะคะ นี่เลย สะดวกมากเลยค่ะทุกคน ลูกค้านะคะ อย่างสมมติเราจะปริ้นเราจะปรับขนาดเพิ่มเติมปรับได้หมดเลยนะคะ ปรับเล็กปรับใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่เห็นไหมคะ ปรับเล็กปรับใหญ่ได้นะคะ อันนี้คือใหญ่นะคะ ก็ปรับเล็กลง นี่ ปรับใหญ่ได้ นี่เห็นไหมคะ นี่เลย เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยว ขยับกล้องนิดนึง นี่ เห็นไหมคะ แล้วก็จะเป็นตัว A ตัวนี้นะคะ บวกเราก็จะขยายขึ้น ในการตัวเล็กตัวใหญ่ ถ้าลบมันก็จะเล็กลงนะคะ แล้วแต่ขนาดที่เราจะปรับเลยนะคะ พอเราก็ปรับขนาดได้แล้ว เราก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าเราจะเอาแนวตั้งแนวนอนหรือความยาวเท่าไหร่นะคะ เราสามารถปริ้นออกมาได้เลย หรือเราจะเอาแบบนี้เราก็ทำการปริ้นค่ะ สั่งปริ้นเลยนะคะ นี่ นี่เลยนะคะ แล้วก็มากดตรงนี้ปั๊บ ในการสั่งปริ้นค่ะ กดลงไป นี่ เขาก็สามารถสั่งปริ้นเห็นไหมคะ นี่สั่งปริ้น พอปริ้นเสร็จเขาก็จะบอกเราว่าโอเค ปริ้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ ได้มาแบบนี้เลยนะคะ เขาจะได้มาแบบนี้ ความคมชัดของสีนะคะ ได้อยู่ประมาณนึงนะคะ ความคมชัดของสีถือว่าโอเคเลยนะคะ เขาใช้ความร้อนนะคะ ในการชาร์จแบตนะคะ ไม่ได้ใช้หมึกนะคะ ตัวนี้ คือดีมากนะคะสำหรับคนขายออนไลน์นะคะ ตัวนี้เลยตอบโจทย์นะคะ เครื่องเล็กพกพาได้สะดวกนะคะ แล้วก็สำหรับการพิมพ์พิมพ์ข้อมูลอะไรต่างๆ นี่คือแบบดีนะคะ นี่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 จะสีเป็นแบบนี้เลย สีคมชัดอยู่นะคะ ชัดมาก เราลองมาดูลูกเล่นอื่นกันนะคะ นี่ลูกเล่นอื่นเลยก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นตัว ภาพนะคะ รูปภาพพิมพ์หรือว่า แบบนี่ เราก็จะมาดูแบบเขาก็จะมีแบบให้เรา เลือกหลายๆอย่างนะคะ แบบ นี่เลยนะคะ แบบ ก็จะประมาณหนึ่งนะคะ แบบหลายๆอย่างเลย กรอบรูปกรอบ เห็นไหมคะ ชัดไหมคะ นี่ กรอบรูปหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือเราลองเอาเป็นตัวนี้ เราลองเอาเป็นตัวนี้เสร็จ แล้วเราก็จะพิมพ์ ใช่ไหมคะ เราก็ใส่ข้อความตรงนี้เลย พิมพ์ว่า ขอบคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ขอบคุณนะคะ นี่ ขอบคุณ คุณลูกค้าหรือขอบคุณอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือใส่ข้อความใดๆก็ได้ นะคะอ่ะขอบคุณเราก็ลองใส่ไปขอบคุณ เขาก็จะมีให้เราปรับเหมือนเดิมนะคะ ปรับขนาดนี่เห็นไหมคะ ถ้าเราพอใจในขนาดนี้แล้วเราก็โอเคค่ะ สั่งปริ้นเหมือนเดิมนะคะ นี่เลยเขาจะมีปรับภาพปรับขนาดนะคะ นี่แล้วก็สั่งปริ้นเลย มาดูความคมชัดกันค่ะว่าความที่เขาปริ้นแล้วคืออะไรนะคะ ความคมชัดมีมากเยอะขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ ความคมชัด ตัวนี้เราอันนี้คือเราไม่ได้ปรับอะไรเลยนะคะ นี่ภาพเห็นไหมคะ ภาพและข้อความ ก็โอเคอยู่นะคะ ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มารีวิว แค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ